ดีเจแมนเปิดบทเรียนราคาแพงเคยคิดอยากจบชีวิตขอบคุณแม่ที่เข้มแข็งและไม่เคยยอมแพ้ เปิดใจดีเจแมนพัฒนพลกับความทรมานที่อยู่หลังกำแพงหนึ่งปีเจ็ดเดือนกับอีกสิบเจ็ดวันที่ทำให้เจ้าตัวคิดฆ่าตัวตายพร้อมควงคุณแม่ป๋องพิมพ์แขกับการต่อสู้ เพื่อลูกชาย และโมเมนต์พ่อลูกระหว่างดีเจแมนกับลูกสาวน้องเวทมนต์ที่ขาดหายไปเกือบสองปีวันนี้ดีเจแมนได้รับอิสรภาพกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวแล้วสามเดือนผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ดตอนนี้กลับมาอยู่กับครอบครัวประมาณกี่เดือนแล้วดีเจแมนสามเดือนแล้วคิดถึงปาป้าไหมตอนปาป้าไม่อยู่น้องเวทมนต์คิดถึง เราไม่ได้เจอเขาปีกว่าพอกลับมาได้รับรู้ถึงพลังงานของความคิดถึงไหมดีเจแมนในช่วงชีวิตพี่ที่พลิกผันไปทุกอย่างหายไปหมดเลยภายในเวลาแป๊บเดียวแล้ววันนั้นเก้าพฤษภาคมแทบไม่ได้ร่ำลา เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวมันจะไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นวันนั้นไปเลย โดยที่ไม่ได้ลาลูกสักคำไม่รู้ว่าวันนั้นจะไม่ได้เจอลูกอีกเลยหนึ่งปีเจ็ดเดือนสิบเจ็ดวัน โมเมนต์ที่กลับมาพาเขาเข้านอนคืนแรกดีเจแมน คืนแรกมันเปลี่ยนไปเลยเพราะเขาไม่เหมือนเดิมจากที่แต่ก่อนเขาเข้านอนง่ายกับพี่เลี้ยงหรือตัวเราเองเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็หลับแล้วเพราะเขาเด็กมากเขาพูดได้แค่ปาป้าง่วงสั้นๆแต่คราวนี้ที่บอกเหมือนผู้หญิงท่านหนึ่งเขาสามารถพูดประโยคเหมือนเราคุยกันแล้ว แต่อาจจะเป็นแนวเด็กมันทั้งตกใจตื่นเต้นแล้วต้องทำยังไงต่อเหมือนมันต้องต่อจิ๊กซอว์ใหม่หมดเลยกลัวว่าเขาจะจำเราไม่ได้ไหมดีเจแมนพี่ไม่กลัวนะเพราะพี่คิดว่าความสัมพันธ์ของเรื่องนี้โลกใบนี้มันมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติธรรมะ หรืออะไรที่พิสูจน์ได้เขารู้เราก็รู้ว่าจิตใจมันเชื่อมกันเขาไม่เคยลืมพี่เลยวันนั้นใครที่ดูเทปผมแต่งตัวเป็นซานตาคลอสความจริงเขาไม่ต้องจำผมก็ได้ปิดหน้าปิดตาหมดคำแรกที่เปิดประตูมาคือป้าป้ามันเป็นเป็นอะไรที่เราดีใจมากๆเขาไม่เจอพี่มาหนึ่งปีเจ็ดเดือนพี่ไม่คิดนะว่า เขาจะจำพี่ได้นี่แหละมันเป็นเรื่องสายสัมพันธ์ที่โคตรงงแม่ป๋องได้เห็นโมเมนต์พ่อแม่ลูกอยู่พร้อมกันรู้สึกยังไงบ้างแม่ป๋องมันจุกอกเพราะเขาไม่ได้เจอพ่อนานมากแล้วเขาก็ถามป้าป้าเมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่จะมาเวลาเขาสวดมนต์เขาก็จะพูดว่าขอให้ป้าป้ากลับมาเร็วๆวันแรกที่เขาเจอกันน้ำตาไหลด้วยความปิติเราไปรับพี่แมนมาพอเขาเจอลูกมันปิติเพราะลูกถามบ่อยมากดีเจแมนอันนี้สำคัญที่สุดเพราะแม่อยู่ในทุกเหตุการณ์เสียพี่เสียลูกสะใภ้คือเขาต้องจัดการทั้งหมดต้องถามเขาว่าไหวได้ยังไงต้องเป็นจุดศูนย์รวมของทั้งหมดเยี่ยมพี่ดูแลครอบครัวขับรถไปหาแล้วก็ต้องดูหลานหลานถามต้องจัดการทุกอย่างตอนนั้นพี่ไม่ได้บอกอะไรแม่ไว้เลยเงินพี่อยู่ที่ไหน เอ ที เอ็ม แม่ต้องจ่ายค่าบ้านอยังไงปกติเราดูแลเขาหมดมันไม่ได้เตรียมตัวจริงๆนี่คือความประมาทของชีวิตเราไม่ได้เจอเขาเต็มๆเลยหนึ่งเดือนมันยากมากแม่ป๋องคือแม่ต้องสตรองมากและต้องเข้มแข็งและแม่คิดอยู่ในใจเสมอแม่ไม่เป็นอะไรไปไม่ได้แม่ต้องแข็งแรง เพราะแม่ต้องดูแลลูกดูแลหลานเชื่อไหมแม่อายุเจ็ดสิบกว่าแต่แม่ขับรถไปหาพี่แมนทุกวันวันไหนที่แม่มีคิวถ่ายละครพ่อขาเป๋ด้วยนะ เพราะเพิ่งผ่าตัดก็ต้องนั่งแกร็บไปหาแล้วไปพูดแต่สิ่งดีๆให้พี่แมนฟังทุกวันที่ไปเยี่ยมพี่แมนจะมีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ยี่สิบนาทีแม่ปอกใช่ดีเจแมนพี่อยากจะบอกทุกคนเมื่อเรามีโอกาสหายใจบนโลกใบนี้อยากจะบอกทุกคนว่า เวลามันสำคัญมากความสุขของพี่ก็คือตื่นมาวิ่งดูแลตัวเองดูว่าแม่มาเยี่ยมกี่โมงจดหมายแม่จดหมายคนที่พี่รักมาเมื่อไหร่นั่นคือยี่สิบนาทีบางทีคิดเรื่องพูดได้เยอะมาก แต่มนุษย์บางทีเราไม่สามารถพูดได้ทุกอย่างบางทีมองหน้าคิดถึงร้องให้มันก็หมดเวลาแล้วแล้วมันต้องแปะแบบนั้นจริงๆยี่สิบนาทีเรารู้ว่าแม่เป็นคนแบบไหนก็พยายามหลอกตัวเองว่า เราอยู่ได้เราจะไม่ให้เขาทุกข์แม่ แต่วินาทีเดียวต่างคนต่างรู้ว่า ต้องให้กำลังใจกัน มันรู้สึกเลยว่าเคยคิดเหมือนกันทำไมกูซวยแบบนี้ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ไม่อยู่ดีกว่าเคยคิดนะเพราะสภาพมันแย่มากแต่พอเจอแม่เราคิดแบบนั้นไม่ได้เลยมองผู้หญิงที่สู้เพื่อพี่มาตลอดมองตาพี่บอกว่าแมนต้องสู้นะลูกแม่สู้แม่ไหวแม่โอเคแม่ดูแลหลานอีกไม่นานเราต้องได้รับความถูกต้อง เพราะเราถูกต้องบางทีความถูกต้องใจเราไม่ไหวแต่พอเรามองไปที่แม่พ่อโอเคสักตั้งว่าแมนมันเป็นพลังให้พี่เลือดแม่อยู่ในกายพี่แม่พูดเสมอเราเป็นนักรบนะลูกเราต้องสู้เราก็ฮึบแม่ให้สติเราก็เข้าไปต่อสู้กับคนในนั้นอีกว่ากูต้องรอดกูจะเป็นบ้าไม่ได้เพราะในนั้นแบบเป็นบ้าได้ง่ายๆเลยสอง โรคติดต่อสาม คนอันตรายเยอะแยะมากมายไปหมดพี่ต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อที่จะออกไปเจอแม่พ่อและลูกโดยที่ต้องไม่เป็นอะไรเลยพี่จะต้องสู้พี่ก็เลยฮึบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแม่ป๋องกลับไปบ้านบางทีก็นอนมองดูทีวี ก็คิดถึงลูกเปิดแอร์ก็คิดถึงลูกความเป็นแม่มันบอกไม่ถูกลูกเราจะลำบากไหมลูกเราจะอยู่ยังไงก็จะถามประโยคเดิมถามซ้ำๆพี่แมนเองก็มีคำถามอยู่ในใจจนฝันคือเรื่องน้องเวทมนต์ ดีเจแมน ใช่มันแปลกคืนหนึ่งพี่ฝันว่าเวทมนต์ร้องไห้แล้ววิ่งมาหาพี่ทุกครั้งเวลาเวทมนต์ไปโรงพยาบาลพี่เป็นคนพาไปตลอดเสร็จปุ๊บอีกวันแม่มาเยี่ยมพี่ก็ถามพ่อแม่ว่าเวทมนต์เป็นอะไรหรือเปล่าแม่กับพ่อบอกว่า ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรพี่ก็ถามว่า จริงเหรอจริงไม่มีอะไรเขาก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ปุ๊บอีกวันใบเตยมาตอนนั้นใบเตยเขาประกันตัวออกไปแล้วเขามาร้องไห้แล้วเล่าให้ฟังคิดถึงป้าป้าเนื้อลูกไม่สบายถ้ามีป้าป้าคงดีอ่าวลูกไม่สบายแม่โกหกนี่ย้อนไปตอนนั้นทำไมเลือกที่จะโกหกพี่แมน แม่ป๋องถ้าแม่เล่าความจริงลูกไม่สบายเข้าโรงพยาบาลกลัวเขาไม่สบายใจอยู่ในนั้นเขาช่วยอะไรลูกไม่ได้เขายิ่งจะทุกข์หนักไปใหญ่แม่กับน้องลูกก็ต้องไปดูแลแม่ไม่อยากให้เขารู้เลย หลังจากที่ใบเตยไปเยี่ยมพี่แมนพี่แมนถึงกับเป็นลมมันเกิดอะไรขึ้นดีเจแมนตอนนั้นใบเตยออกไปความทุกข์มันยังเต็มเปี่ยมอยู่เขาก็มาระบายกับพี่เขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเขาร้องให้เราก็ต้องเข้มแข็งเราก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกที่รักเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นตอนนี้ลูกป่วยนะปาปาไม่อยู่เรื่องนั่นเรื่องนี้คือเรื่องเยอะมากเราต้องรับฟังยี่สิบนาทีฮึบโอเคไม่เป็นไรหนูไปทำงานก่อนนะแล้วเขาก็เดินไปพี่เดินออกมาก็เป็นลมเลยเพราะมันเครียดแล้วทำอะไรไม่ได้แต่พี่ก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะพี่รับหลายเรื่องจนพี่เครียดข้างในมันจะระเบิดอยู่แล้วล่าสุดพี่กลับมาจากเกาหลีเดินกันอยู่กินไก่ทอดเขาก็เหม่อร้องให้พี่ถามเป็นอะไรเขาบอกมันไม่เหมือนเดิมพี่ก็บอกมันกำลังเหมือนเดิมนี่เราได้ออกมาข้างนอกอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรี อย่างที่ป้าบอกเสมอ แต่มันอาจจะเลวร้ายหน่อยที่รักต้องลืมเรื่องนี้ไปให้ได้คุณพ่อพี่แมนผ่าตัดขาแต่คุณพ่อเลือกที่จะไม่ทำกายภาพหรือรักษาต่อเพื่อจะเก็บเงินทั้งหมดมาให้พี่แมนดีเจแมนเรื่องพวกนี้เขาไม่เคยพูดจนถึงวันนี้ สองพัน อาจจะไม่เยอะสำหรับคนอื่นมันคือการเดินทางไปช็อตไฟฟ้ากายภาพเพื่อให้ท่านเดินได้แม่ป่องอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งที่ต้องไป ดีเจแมน เขาไม่ไปเลยแม่ก็คือเราซื้อน้ำแร่ที่เขาชอบให้กินมันไม่ได้แพงหรอกเขายอมทุกอย่างปั๊มน้ำเสียเขาไม่ซ่อมเครื่องทำน้ำร้อนเสียพ่ออาบน้ำเย็นพี่กลับไปดูบ้านตัวเองพี่ร้องให้เลยนะหนึ่งปีเจ็ดเดือนที่พี่ไม่อยู่คือเขาปล่อย เลยเขาหายใจตื่นมา เพื่อจะมาฮิวพี่แล้วเขาล้มในห้องน้ำก็ไม่บอกพี่แม่ก็เราไม่ได้ไปดูแลอินเทอร์เน็ต ไม่ได้ทำความสะอาดมันแย่มันเหมือนเป็นบ้านที่พังไปแล้วทำไมตอนนั้นแม่เลือกประหยัดแม่ป๋อง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราไม่มีงานเราโดนไปด้วยแล้วพี่แมนเป็นคนดูแลแม่กับพ่อถึงแม้แม่มีงานก็จริงเพื่อนๆช่วยกันมีงานละครก็จริงแต่เราก็ไม่รู้ว่าภายภาคหน้ามันจะยังไงแม่ประกันพี่แมนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่เคยได้ช่วงนั้นมรสุมโดนทนายหลอกอีกแม่ป๋อง แม่โดนเยอะความที่เราอยากได้คนที่มาช่วยลูกเราดีเจแมนใครพูดอะไรแม่ก็เชื่อแม่ป๋องใครพูดอะไรเชื่อหมดเงินทองจะเอาเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็เก็บให้ไปตอนนั้นเสียไปเยอะไหมแม่ป๋อง เยอะลูกหลักแสนหลายแสนอยู่เขาหลอกแม่ยังไงแม่ป๋อง เขาบอกจะช่วยให้ประกันความที่เราเป็นแม่เราก็อยากให้ลูกเราได้ประกันออกมาสู้ข้างนอกเราไม่รู้หรอกขั้นตอนอะไรยังไงวินาทีที่เรารู้ว่าความยุติธรรมความจริงมันเกิดขึ้นแล้วตอนนั้นพี่แมนรู้สึกยังไงบ้างดีเจแมนวันนั้นเป็นวันที่สิบหกธันวาคมเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีท่านเริ่มอ่านคำพิพากษาที่เรารอคอยจับมือกับใบเตยแล้วคุณแม่นั่งอยู่ลุกก็ร้องให้เชื่อไหมพี่พูดกับใบเตยว่าที่รักถ้ามนอ จะเกิดอะไรขึ้นขอให้เป็นป้าคนเดียวถ้าโลกนี้มันจะไม่ยุติธรรมกับเราหนูต้องสู้นะ เพื่อลูกป้าไม่เป็นอะไรหนูต้องสู้หนูต้องทำทุกอย่างหนูเป็นแม่ที่ดีได้หนูต้องห้ามอ่อนแอแม้แต่วินาทีเดียวสัญญากับป้านะใบเตยก็ร้องให้ไม่ไม่ไปด้วยกันไม่กลัวอะไรอีกแล้วพอท่านบอกว่า จำเลยที่สองที่สามยกฟ้องเราร้องให้กอดกันเหมือนได้ชีวิตใหม่ตั้งแต่ยังไม่เข้าตั้งแต่แจ้งมันคือการตกนรกแล้วนะไม่กล้าสู้หน้าใครคนนี้นินทาเราคนนี้บอกแมนออกมาได้ เพราะมันมีอิทธิพลมันใช้เงินถ้าใช้เงินกูไม่ติดคุกหรอกยิ่งในวงการเดียวกันด้วยนะรู้จากช่างแต่งหน้าเฮ้ยพี่มองคนผิดเราจะเห็นเลยหลังจากนี้ไม่มีใครรอดหรอกถ้าทำผิดถ้าเจตนาทำผิดพี่เชื่อศาลท่านไม่มีทางปล่อยยอพอมันหลุดปุ๊บร้องให้กอดกันแวบแรกคือได้เจอเวทมนต์แล้ว เพราะพี่ไม่ได้เจอเขาเลยหนึ่งปีเจ็ดเดือนสิบเจ็ดวันพี่ดีใจมากบอกแม่โอเคเดี๋ยวเจอกันคืออยากกลับไปในเรือนจำเพื่อให้เสร็จพิธีจะได้ออกมาแล้วมีจดหมายหลังกำแพงซึ่งนักโทษหรือว่านักโทษฝากขังจะได้วันละหนึ่งแผ่นยกเว้นเสาร์อาทิตย์ได้แค่ยี่สิบบรรทัดคุณพ่อส่งให้พี่ทุกวันนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่นอกจากเยี่ยมยี่สิบนาทีแล้วได้กระดาษหนึ่งแผ่นตอนบ่ายสองสี่สิบห้าพี่มีความสุขมากจากความวุ่นวายไปรับกระดาษมานั่งอ่านร้องให้มันมีรูปเวทมนต์พ่อพี่ส่งมา แต่รูปเวทมนต์พี่ดูความเติบโตของลูกพี่จากกระดาษหนึ่งแผ่นนั้นทุกวันแต่พี่ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาพัฒนาการเป็นแบบไหนนอกจากผ่านเรื่องเล่าคำพูดของพ่อแม่ป๋อง วันที่ตัดสินแม่สั่นไปหมดทั้งตัวเลยมีความรู้สึกว่าลูกเราได้รับอิสระแล้วเราก็ได้ด้วยร้องให้แบบดีใจสั่นทั้งตัวเลย ดีเจแมน อะไรมันจะมาทดแทนความรู้สึกเหล่านี้มันตีมูลค่าด้วยอะไรมันไม่ใช่ไม่ได้แต่มันไม่ควรเกิดขึ้นมันแย่พี่ว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างกับชีวิตมนุษย์มันต้องละเอียดอ่อนมากๆนะมันทดแทนไม่ได้พี่ไม่ได้อยากได้เงินนะอยากให้พี่แมนพูดอะไรกับคุณแม่หน่อยดีเจแมน ขอบคุณแม่ที่เข้มแข็งให้ผมในวันนี้ผมดีใจที่เกิดเป็นลูกแม่แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่มีแม่ชื่อพิมพ์แขกุญชรณอยุธยาแล้วแม่ก็ไม่เคยยอมแพ้เลยแล้ววันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าครอบครัวเราพ้นมลทินขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง แม่ป๋อง ขอให้ลูกแม่เจริญเจริญนะลูกขอให้เขาเข้มแข็งเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้วก็ต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดแม่ก็แก่แล้วไม่อยากเป็นภาระลูกบทเรียนครั้งนี้มีอะไรบ้างดีเจแมนพี่ประมาทบางทีเราเอาคนเข้ามาในชีวิตง่ายเกินไปเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนคนนั้นเป็นยังไงทำอะไรมันก็เป็นไปได้ที่ทำให้ไปเข้าข้ออะไรหลายอย่างก็คือประมาทในการใช้ชีวิตพี่จะไม่ประมาทอีกแล้วแล้วเวลากับคนที่พี่รักที่สุดพี่ต้องให้เวลากับคุณพ่อคุณแม่ท่านเหลือเวลาน้อยลงเรื่อยๆวันนี้ทุกคนก็ดูได้ไม่ต้องรอให้ถึงเวลานั้นอย่างที่พี่บอกว่าพี่มูอะไรมาเท่าไหร่เห็นไหมพระในบ้านเนี่ยจะพาเราผ่านพ้นไปได้ก็มีพ่อแม่จริงๆที่ท่านรักเราหมดหัวใจจริงๆคนในนั้นก็เหมือนกันรักเพื่อนมากแต่ละคดีไม่มีใครมาเยี่ยมเมียบางทียังหนีไปเลยพรุ่งนี้ก็เป็นคนอื่นแล้ว แต่พ่อกับแม่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงแน่นอนทุกคนอย่าพลาดแม่ แต่วินาทีเดียวที่จะทำให้ท่านมีความสุขอะไรก็ได้ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองหรอกอยู่กับพ่อแม่ให้มีความสุขพี่ก็จะใจเย็นลงในหลายๆเรื่องบทเรียนครั้งนี้ เป็นบทเรียนราคาโคตรแพงของครอบครัวพี่บางอย่างก็ต้องขอบคุณมันด้วยไม่งั้นพี่จะไม่เห็นคุณค่าของคำว่ากัลยาณมิตรอยากบอกอะไรกับลูกดีเจแมนเวทมนต์คือเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเราซึ่งจะใช้ชีวิตบนโลกนี้ต่อไปพ่อรักลูกที่สุดในชีวิตอยากให้เวทมนต์เป็นเด็กดีเป็นคนดีรู้ไว้วันนี้นะลูกถ้าย้อนมาดูครอบครัวเราสง่างามเสมอ และทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอพ่อรักลูกนะครับ